สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้พามาดูต้นกล้า ผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาวปลี อันนี้ลงในถาดได้ประมาณ สิบสอง วันแล้วนะครับ ถ้ารวมกับตอนหว่านก็ ประมาณ สิบหก วันได้ละ สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ นี่มาดู ลักษณะสมบูรณ์ของเขานะครับว่าใบจริงมีกี่ใบนะ นี่มีใบจริงอยู่ สามใบ นี่คือสามารถเอาไปปลูกได้แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูรากนะครับ อันนี้ยังไม่โผล่ โผล่นิดหน่อยเห็นไหมครับ มันจะมีต้น ต้นที่มันโผล่มา แสดงว่ารากเขาเต็ม เต็มหลุมนะครับ อย่าง ต้นนี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ เวลาจะเอาออกก็เคาะสักหน่อยนะครับ ให้มันมีรอยร้าวแล้วเราจะดึงออกง่ายนะครับ ก็นี่ รากเต็มแล้วนะ เนี่ยปลูกได้ละ แต่ผมยังไม่ได้ปลูกเพราะว่า ผมหมักปุ๋ยยังไม่ถึงวัน ยังไม่ได้ที่นะครับ เพราะว่าผมหมักได้ประมาณ สองอาทิตย์กว่า เดี๋ยวต้องรออีกสัก สี่ห้า วันนะครับ นี่ก็ รอไปก่อน ยังรอได้อยู่ แต่บางต้นก็เริ่มเหลืองแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้ ผมเพาะไว้ประมาณ สามร้อย ต้นนะ อันนี้ก็สมบูรณ์ดี แต่เริ่มมีแมลงมากินละ เริ่มมีหนอนละ นี่เห็นไหม เจ้าตัวนี้เลย ศัตรูของเขา นี่แหละ ศัตรูตัวฉกาจ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้แหละชอบกินผักพวกตระกูล คะน้า กวางตุ้ง ผักกาดเขียวปี แล้วก็ กะหล่ำนะครับ ตัวเนี้ยพบบ่อยมาก แล้วก็จะมีหนอนกระทู้อีก หนอนกระทู้นี่มันจะ กินได้เร็วกว่าตัวนี้นะ ตัวใหญ่กว่า ตัวนี้จะกิน ได้ไม่เยอะ แต่มันจะเห็นชัด เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม มันจะมี มันจะมีขี้ของมัน เห็นได้ชัดกว่านะเห็นไหม ตรงผักของเรามันจะมี รอยเบาะแสของมันอยู่ นี่ นี่ก็โดนไปอีกแล้ว ต้องรีบไปลงนะ ถ้าเราไม่รีบลงก็ ต้นมันจะไม่แข็งแรง แล้วมันก็จะโดนแทะ ไปจนหมดเลย ผมก็ต้องมาตรวจสอบตอนเช้าบ่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ลง แต่ดูง่ายๆเลยว่าผักเราสมบูรณ์แข็งแรงขนาดไหน เพราะว่า เห็นเห็นตรงใบนี้ไหมครับ อันนี้คือฟิล์มของผักนะ เป็นใยของผักนั่นแหละ คือ แค่นี้มันก็สมบูรณ์แล้ว ถ้ามันไม่สมบูรณ์นะ ใบตัวเนี้ยจะไม่มีเลยไอ้ ไอ้ที่มันเคลือบๆใสๆนะครับ หนอนเขาจะกินไปหมดเลย ตัวนี้คือผมผสมดินเพาะคือผมใส่ปุ๋ยไปด้วยนะ นิดหน่อย หนึ่งในสอง ถ้าอาหารมันเลยมีเยอะ ผักมันเลยดูใบหนา นี่นะฮะ ใบจะหนานิดๆ ถ้าไปลงลงดินแล้วได้น้ำหมักมันก็จะจะหนากว่านี้นะ เนี่ยมีเยอะนะโดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ตาย ครับวันนี้ผม ขอตัวไปรดน้ำผักก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดู อีกทีว่าตอนที่ลงแปลงแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน นะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ